เดี๋ยวจะเข้าไปดูพี่หนุ่มเมืองศรีก่อน เพราะว่าพี่หนุ่มเมืองศรีไลฟ์แล้ว แม่แม่นั่งจักไปหาไผเนี่ย เออเราเนาะเข้าใจกันเนาะแม่ไอ้คำเนาะ ทุ่มหนึ่งคาดคาดผิดผิดคาด อุตส่าห์ว่าอ๋อจะมาพร้อมกับการตั้งค่า โอ้ยอีกนานพี่เอ้ย ขอบคุณค่ะ สวัสดีสองล้านดวงตานะคะ เข้ามาทักทายกันได้เด้อ อ่า ส่วนมากก็จะมามาแบบนี้ ตอนสิบเอ็ดโมงเช้า พี่เจี๊ยบน่าจะไลฟ์ตอนเย็นไหมหกโมงเย็น Good morning darling.
Maybe that done.
Yeah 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 done done done. Yes, done done done. Breakfast done. ได้ วันนี้ว่าจะซุปมะเขือเมื่อวานหกโมง หกโมงเจ็ดคน คือเรางอน ไปคอมเมนต์สองรอบก่อนนอนก็เข้าไป สวัสดีค่ะ พี่เจน ยังยังค่ะ ยังยังค่ะ ทำไมเอาสีขาวมาคุณผู้ชาย จะซุปมะเขือดีไหมเนาะ มีมะเขืออยู่ มีมะ เพราะว่าช่วงหกโมงเย็นช่วงทุ่มหนึ่งเนาะแม่ไอ้คามขึ้น ทุ่มหนึ่งนี่ สวัสดีจ้า ทำอะไรคะกำลังกำลังจะทำกับข้าวให้ลูกชายพี่เอ้ย ตอนสิบเอ็ดโมงเช้า พี่เจี๊ยบน่าจะไลฟ์ตอนเย็นไหมหกโมงเย็น ไลฟ์ทุกวันกลับมาก็ตอนนี้อยู่ปสามแล้ว ตอนตอนเครื่องมือ ไป จ้า ตอนนั้นไม่เห็นเวลา ตอนนี้เห็นแล้ว มาส่งพลังบวกจ้า ลูกชายก็น่าจะมาแล้ว นี้ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ เดี๋ยวทำกับข้าวก่อนแป๊บนึงค่ะ เนาะถ้าเราเห็นเวลาอย่างนี้เราก็สนุกดีว่าเออ เราจะไลฟ์ดีไหมหรือยังไง ดีแล้วเครื่องมามาเครื่องมือมาแล้วมีใจน้ำนางจ้าขอบคุณค่ะวันนี้ วันนี้เจ๊ไอคามขึ้นกี่โมงจ๊ะ วันนี้ที่นี่อากาศไม่ดีเลยฝนตกจ้าวันนี้อากาศ ครึ้มครึ้มสิบ เก้าโมงห้าสิบ สิบโมงนี่มีใครขึ้นไลฟ์ไหมเนาะลืมแล้วลืมเวลาแล้วเนี่ย ตามวันเตรียมตัวฉลองเลยบ่ เออนั่นแหละพี่ไลฟ์สดทุกวันเวลามันก็ขึ้นเร็วนี่แหละดีนะที่ ไลฟ์ late นะคะวันนี้มีนัดหมอฟันตอนสิบเอ็ดขอบคุณค่ะสวัสดีสองล้านดวงตานะคะเข้ามาทักทายกันได้เด้อ อ่าส่วนมากก็จะมามาแบบนี้ เครื่องมือกลับมาแล้วจ้า ตอนนี้กี่โมง ครับ Hey good morning ไข่เจียว ขนมปัง ทำไข่ก่อนใช่ วันนี้ว่าจะซุปมะเขือเมื่อวานหกโมง หกโมงเจ็ดคนนี้ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ เดี๋ยวทำกับข้าวก่อนแป๊บนึงค่ะ คือเรางอน ทักทายกันได้นะจ๊ะ ดีใจเย่เย่เย่เครื่องมือกลับมาแล้ว <coughs> ก็ ทองพี่เจี๊ยบหลงไม่ได้ หลงเรียกพี่วันทองอีกแล้ว เรียกพี่เจี๊ยบดีกว่า ไหนจะดูเพื่อนอีก โอ้ยอุปสรรค จะซุปมะเขือดีไหมเนาะ มีมะเขืออยู่ มีมะ ครึ่งทางแล้ว เหลืออีกครึ่งทาง เหนื่อยหน่อย แต่ก็สนุกดีลงมาแล้วไปแล้วไปแล้วถึงถึงกี่นาทีนะโอ้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอีกหนึ่งนาทีพอ สวัสดีจ้า ทำอะไรคะกำลังกำลังจะทำกับข้าวให้ลูกชายพี่เอ้ย ลูกชายเขาไม่กินไข่แดงไหม ทองพี่เจี๊ยบหลงอยู่ได้ หลงเรียกพี่วันทองอีกแล้ว เรียกพี่เจี๊ยบดีกว่า น่าจะเก้าน่าจะสามทุ่มน่ะจะเริ่มว่างแล้วสามทุ่ม แล้วเออ ก็เลยเห็นเวลาแล้วตอนนี้อยู่ปสาม แล้วเราก็จะได้รู้เนาะ ว่าใจน้ำนางจ้าขอบคุณค่ะวันนี้ วันนี้เจ๊ไอคามขึ้นกี่โมงจ๊ะ เพราะว่าสิบเอ็ดโมงหกโมงเย็น อ๋อ เดี๋ยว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 ห้านาทีละ เอ๊ะคาดคาดผิดผิดคาด อุตส่าห์ว่าอ๋อจะมาพร้อมกับการตั้งค่าโอ้ยอีกนานพี่เอ้ยสิบ เก้าโมงห้าสิบ สิบโมงนี่มีใครขึ้นไลฟ์ไหมเนาะลืมแล้วลืมเวลาแล้วเนี่ย อ๋อขนมปัง ได้แล้ว เอ้าทำไม แต่ห้าโมงเย็น คิวเอียดเลยเพื่อนขึ้นกันหมดเลย ห้าโมงเย็นหกโมงตัวเอง เจ็ดแปด เครื่องมือมาแล้ว เย่เย่เครื่องมือมาแล้วค่ะ เครื่องมือมาแล้ว แต่เสียดาย ก็อยากรู้เนาะว่ามันผ่านแล้วมันจะเป็นยังไงอะเนาะพี่ ให้กำลังถึงว่า เดี๋ยวมันก็กลับมาไง โอ้ ใจหายอยู่นะพี่สิบกว่าวันน่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ในเนาะหนึ่งล้านดวงตา ดีใจแน่เครื่องมือกลับมาแล้ว ลูกชายเขาไม่กินไข่แดงไหม